Today I'm a bang กูจะล่อมึงไม่จำเป็นต้อง เอ พี อยู่ที่ข้อมือมึงเหลือขอตังค์แม่แล้วก็พ่อมึงฟังแล้วจำไว้มาฟ้ากำลังครอบงำกูทำเพลงแบบไหนมันก็ไม่ชอบกันหรือว่าพวกมึงนั้นอยากจะทิ้งว่าไม่ได้ลอกมาเอ๊ะอะเหี้ยไรมึงก็ลอกกันมาคนนู้นด้วยก็ดูเรื่องที่มึงท่อดัง Today I'm a bang กูจะล่อมึงไม่จำเป็นต้อง เอ พี อยู่ที่ข้อมือกูมีพ่อมีแม่มีเพื่อนมีพ้องมีพี่มีน้องที่กูจะป้องกันกูทำเพลงแบบนั้นมันก็ไม่ชอบกันหรือว่าพวกมึงนั้นอยากจะทิ้งว่าไม่ได้ลอกมาเอ๊ะอะเหี้ยไรมึงก็ลอกกันมาคนนู้นด้วยก็ดูเรื่องที่มึงท่อดัง Yeah Start from zero พวกกูเคยเป็นเพลิกไม่เติมกันครั้งละนิดหรอกสองปีที่แล้วกูก็ทำไม่ดูไม่คู but I'm a split ก่อน M I E ในแบ็กกูไม่มี strap cause I'm a dick น้องช่วยไม่บอกว่าไรไม่ดียัดแม่แค่ตัดมันทิ้งเนาะ
เร็ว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  ยัดไปเพื่อนยัดไปเพื่อนตายเพื่อน
I know I know what I am twenty-four K locked up in the bag smoke up top pop stuck with my gang ไม่กูต้องได้เงินล้านไม่ก็แบรนด์ปัญหาเรียกเข้ามาแค่ hand it ผ่านเฮียเรื่องมาเยอะแยะมากกว่า plan it กูไม่เก่งคณิต say fuck mathematics fuck เคมี I don't fuck with aesthetics yeah สิ่งที่ทำขาดหวังมานานนะธรรมดาเป็นหมัดแรกแต่ว่าสิ่งที่กูจะวาดฝันมานานคือเอาเงินหลักล้านไปกราบแม่ชีวิตกูได้ลิ้มได้ลองรสชาติสนองมันกับแกล้มต้องมาคอยเตือนตัวเองในทุกวันว่ากูจะทำมันเพื่อใครเป็นอย่างแรก Today I'm a bang กูจะล่อมึงไม่จำเป็นต้อง เอ พี อยู่ที่ข้อมือกูมีพ่อมีแม่มีเพื่อนมีพ้องมีพี่มีน้องที่กูจะป้องกันกูจับเพลงแบบนั้นมันก็ไม่ชอบกันหรือว่ามึงนี่อยากจะเทียบว่าไม่ได้ลอกมาเอ๊ะอะเหี้ยไรมันก็ลอกกันมาคนนู้นด้วยก็ดูเรื่องที่มึงชอบดัง